สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ชัดเจน ผู้จัดการโตโน่ ขอประกาศจุดยืนแล้วหลังสื่อมากันเพียบ จากกรณีประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงมาหลายวันสำหรับโตโน่ภาคิน ที่นักข่าวหลายสำนักรอทำข่าวของโตโน่จนล้นสนาม ล่าสุด ทางด้านพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ได้ออกมาชี้แจงว่า ขอบคุณที่พี่ๆสื่อมานะคะ และขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ เนื่องจากมีสื่อหลายๆสื่อมา จนมันมีความวุ่นวายสับสนไปหมด ก็ต้องขอโทษด้วยที่ทางเราก็ไม่ได้เตรียมการเอาไว้สำหรับพี่ๆ สื่อที่จะมาแล้วก็ตอนนี้เราได้ประชุมกับ Match Content เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเนื่องจากเดิมที่เราไม่เคยมีสื่อมาเยอะกันขนาดนี้ เสื้ออะไรต่างๆ มันก็มีไม่พอคราวนี้สำหรับมีเดียที่มีการ์ดของสมาคมอยู่แล้ว สามารถเข้าไปถ่ายได้ในสนามนะคะ แต่เฉพาะ photographer เท่านั้น แต่ถ้าเป็นวิดีโอ หรือว่า reporter ต้องขออนุญาต แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งนี่ยินดีเลยค่ะ ในตอนที่นักฟุตบอลลงสนามทุกคนสามารถลงไปถ่ายได้ เราจะมีกั้นเชือกไว้ ก็ให้ถ่ายนักบอลเดินลง สนามถ่ายภาพรวมอะไรต่างๆ หลังจากที่นักบอลถ่ายรูปรวมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาเพื่อจะทำการแข่งขัน เรียกได้ว่ายังคงทำหน้าที่ผู้จัดการได้ดีเลยทีเดียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ